ตัวแม่มาเอง ปิ่น เก็จมณี โผล่คอมเมนต์ไอจีเป็กกี้ หลังเลิกอดีตสามี ช็อกไปตามๆกันเลยทีเดียวสำหรับการแยกทางกันของพิธีกรสาวสวย เป็กกี้ ศรีธัญญา กับอดีตสามีฐากูร ตะเภาพงษ์ที่ล่าสุดเป็กกี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศข่าวเศร้ากับแฟนๆว่าแยกทางกันแล้ว หลังเพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว โดยเป็กกี้ลงแคปชั่นว่าเป็กกี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะ เป็กกี้และคุณฐากูร เราได้ตกลงตัดสินใจลดความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะคะ กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากค่ะ ถ้าทุกคนกลัวว่าเป็กจะเหงา รบกวนจ้างงานได้ที่เบอร์ของคุณออย ผู้จัดการส่วนตัว เบอร์เดิม ไลน์เดิมนะคะ ติดต่อง่าย คุณฐากูรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเป็กและงานเป็กอีกต่อไปค่ะ จึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณค่ะ งานนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาส่งกำลังใจให้เป็กกี้กันเป็นจำนวนมาก แล้วหนึ่งในนั้นก็คือตัวแม่อย่างปิ่น เก็จมณี โดยปิ่น เก็จมณีเข้ามาโผล่คอมเมนต์ว่าใจพี่อยู่ตรงนี้นะคะ และอยู่กับน้องค่ะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับเป็กกี้ด้วยนะคะ